สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับว่าที่มหาเศรษฐีที่จะมาจับเงินหลักล้านที่อินดีมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาดูวิธีการสร้างรายได้จากอินดีมกัน โครงสร้างของธุรกิจทั่วไปแล้วก็แบบเครือข่ายนะคะ ผู้ผลิตนะคะ โรงงานผลิตสินค้าเนี่ยนะคะ ก็จะขับเคลื่อนไปยังผู้บริโภค ก็จะมีกลุ่มพ่อค้าคนกลางนะคะ ค้าส่งค้าปลีกนะคะ สองกลุ่มนี้มีหน้าที่ทำอะไรนะคะ เป็นสื่อกลางจัดจำหน่ายสินค้า โฆษณาแนะนำสินค้าทำการตลาด แจ้งข่าวสารการตลาดเนี่ยนะคะ ไปถึงมือผู้บริโภคนั่นเอง แล้วเรามาดูนะคะ ค่าการตลาดนะคะ ผู้ผลิตเนี่ยนะคะ ก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค้าส่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค้าปลีกนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่งตรงไปถึงมือผู้บริโภคเนี่ยเท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อินดีมของเรานะคะ มีโรงงานผลิตสินค้าเป็นของตัวเองนะคะ ตัดค้าส่งค้าปลีกพ่อค้าคนกลางออกไป เอากำไร หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ มาให้คุณแล้วก็ทีมนะคะ ที่ต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เป็นหุ้นส่วนกับบริษัทโดยตรงเลยนั่นเอง แล้วเรามาดูกันนะคะ ว่าการที่เราจะเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยเราต้องเริ่มต้นได้ยังไง หนึ่งเลยนะคะ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป สองนะคะ สมัครสมาชิก สามร้อยห้าสิบ มีอายุ หนึ่ง ปีนะคะ ปีต่อไปต่ออายุเนี่ย สามร้อย บาทนะคะ ได้รับประกันอุบัติเหตุเนี่ย หนึ่งแสน บาท ในกรณีที่เสียชีวิตนะคะ แต่ตอนนี้บริษัทก็ยังฟรีค่าสมัครให้อยู่นะคะ สามร้อยห้าสิบ บาท สามนะคะ เลือกซื้อสินค้าในอินดีมให้ครบนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ในเปิดในการเปิดไซต์ พูดง่ายๆว่าเปิดไซต์ธุรกิจนั่นเองนะคะ การเลือกประเภทธุรกิจนะคะ เลือกบริโภคสินค้าที่นะคะ ห้าร้อย พี วี เนี่ยนะคะ ไซส์ S นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บวกๆนะคะ เลือกประเภทสินค้าที่ ห้าพัน พี วี เริ่มต้นอยู่ที่นะคะ สามพันสามร้อยห้าสิบ บวกๆนะคะ ของ เอส พี ไซส์ M นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี นะคะ เริ่มต้นธุรกิจอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ไซส์ L ห้าพัน พี วี อยู่ที่นะคะ เริ่มต้นธุรกิจอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บวกๆ ไซส์ แอล พี นะคะ ห้าพัน พี วี เริ่มต้นธุรกิจอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บวกๆ ไซส์ แอล พี เอฟ นะคะ ห้าพัน พี วี เริ่มต้นธุรกิจที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บวกๆ ไซส์ แอล พี เอฟ นะคะ ห้าพัน พี วี เริ่มต้นธุรกิจที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท เรามาดูนะคะว่าความคุ้มค่าคุ้มเวลาเนี่ยนะคะ ที่รายได้ของแต่ละไซส์เนี่ยนะคะ แตกต่างกันนะคะ เรามาดูกัน ผลประโยชน์ประเภทธุรกิจนะคะ ไซส์ S นะคะ รับรายได้สูงสุดวันละไม่เกิน ห้าพันสองร้อย บาทต่อวัน เอส พี นะคะ S Premium รับรายได้สูงสุดไม่เกินนะคะ ห้าพันสองร้อย บาทต่อวัน ได้ค่าแนะนำด้วยนะคะ สามร้อย บาท ไซส์ M รับรายได้สูงสุดไม่เกินวันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ไซส์ L นะคะ รับรายได้สูงสุดไม่เกิน สี่หมื่น บาท ไซส์ แอล พี นะคะ รับรายได้สูงสุดนะคะ วันละไม่เกิน สี่หมื่น บาท ค่าแนะนำ สามพัน บาท ไซส์ แอล พี เอฟ นะคะรับรายได้สูงสุดไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะคะค่าแนะนำ สี่พัน บาทนะคะแล้วก็อื่นๆอีกนะคะ แอล พี เอฟ นะคะรับรายได้สูงสุดวันละไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะคะค่าแนะนำอีก สี่หมื่น บาทแล้วก็อื่นๆอีกนะคะต่อไปนะคะบริษัทของเราจะเหลือแค่สามไซส์นะคะ เอส พี แอล พี แล้วก็ แอล พี เอฟ นะคะก็มาดูกันว่าบริษัทนะคะจะประกาศให้เราเนี่ยนะคะใช้แค่สามไซส์เนี่ยตอนไหน อ่ะแล้วเรามาดูกันนะคะ แอล พี เอฟ Future เนี่ยนะคะมีความแตกต่างกันยังไงนะคะสองไซส์นี้นะคะก็นะคะไซส์นะคะ แอล พี เอฟ ที่หนึ่งเนี่ยนะคะราคาอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทแต่อันเนี้ยหมดเขตแค่นะคะสามสิบเมษายนนะคะสองห้าหกสี่นี้นั่นเองนะคะ คะแนน พี วี นะคะอยู่ที่ ห้าพัน พี วี ค่ะค่าแนะนำ สี่พัน นะคะ สี่พัน บาท ได้รับ point สามร้อย point นะคะ point เนี่ยไปทำอะไรนะก็เหมือนเงินสดเนี่ยแหละนะคะเอาไปแลกซื้อเอาไปช้อปปิ้งได้เลย แล้วก็รับหุ้นจากบริษัท อินดีมโฮลดิ้งเนี่ยนะคะสองร้อยหุ้นนะคะอันนี้คือแจกหุ้นให้ด้วยแล้วก็โปรแจกหุ้นมีจำนวนจำกัดแล้วก็เรามาดูนะคะไซส์ที่เราจะใช้กันยาวๆเลยนะคะเปิดตลอดไปเลยนะคะราคาอยู่ที่นะคะ สามหมื่นเก้าพัน บาทคะแนนนะคะอยู่ที่ห้าร้อย ห้าพัน พี วี ค่าแนะนำ สี่พัน บาท ได้รับ point สามพัน point รับหุ้นนะคะจาก อินดีมโฮลดิ้งเนี่ยนะคะร้อยหุ้นนะคะโปรแจกหุ้นมีจำนวนจำกัดนะคะแล้วเรามาดูกันนะคะว่าสองร้อยหุ้นหรือหนึ่งร้อยหุ้นเนี่ยนะคะจะได้มายังไงนะคะบริษัทก็จะไปทำนะคะการลงทุนนะคะเรียกว่านะคะบริษัท อินดีมโฮลดิ้งเนี่ยนะคะจะไปลงทุนนะคะกับบริษัท อินดีมกรุ๊ปนะคะ อินดีมนะคะแล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะคะสกุลเงินดิจิเอ่อสกุลเงินดิจิตอลนะคะแล้วก็ธุรกิจการแพทย์สมัยใหม่ นะคะธุรกิจผู้สูงอายุธุรกิจกัญชงและก็กัญชานะคะห้าบริษัทนี่แหละนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าแผนรายได้ของบริษัทของเราเนี่ยนะคะมีอะไรบ้างแผนข้อที่หนึ่งเลยนะคะเป็นแผนจับคู่ ตัวเราเองนะคะก็เลือกบริโภคสินค้าเข้ามานะคะเลือกนะคะที่ความคุ้มค่าที่สุดเลยนะคะ ตัวเราแนะนำนะคะ แอล พี ซ้าย แอล พี ขวานะคะต้องบอกเลยว่าแนะนำตรงนะคะเริ่มต้นกับคนสองคนให้ได้นะคะเราก็จะได้ค่าแนะนำไปเลยนะคะ เอส พี แนะนำตรงสามร้อยบาท แอล พี แนะนำตรง สามพัน บาท แอล พี เอฟ นะคะแนะนำตรงได้ สี่พัน บาทนะคะก็ แอล พี นะคะแนะนำนะคะซ้ายนะคะ ห้าพัน พี วี ขวา ห้าพัน พี วี นะคะจับคู่ได้รับไปทันทีนะคะ สี่พัน บาทแนะนำตรงอีกนะคะสอง แอล พี นะคะ รับไปเลยนะคะ หกพัน บาทนะคะสองนะคะสองคนนี้รับไปนะคะรายได้รวมนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะเริ่มต้นกับคนสองคนให้ได้แล้วเรามีหน้าที่ทำอะไรนะคะตามตามสองคนเนี้ยให้มาทำแบบเดียวกับเรานะคะเรียนรู้ห้องไหนทำอะไรนะคะสองคนเนี้ยก็จะไปแตกตัวเขาเหมือนกันนะคะเริ่มต้นกับคนสองคนให้ได้นะคะแต่เราได้ด้วยนะคะ แอล พี นะคะแนะนำสองคนนะคะ S ห้าร้อย พี วี เอส พี ห้าร้อย พี วี คะแนนส่งตรงไปถึงเรา หนึ่งพัน พี วี นะคะฝั่งขวานะคะแนะนำไซส์ L ห้าพัน พี วี แอล พี เอฟ ห้าพัน พี วี รวมกันเป็น หนึ่งหมื่น พี วี นะคะส่งตรงไปถึงเรานะคะบริษัทก็จะตัด balance นะคะก็คือ หนึ่งพัน คูณ หนึ่งหมื่น เอ่อ หนึ่งพัน นะคะมาเจอ หนึ่งหมื่น นะคะก็จะตัดไปนะคะเราก็จะคำนวณฝั่งอ่อนนะคะเรารับไปทันทีนะคะแปดร้อยบาทนะคะแต่บริษัทไม่ได้ตัดทิ้งทั้งหมดนะคะเก็บฝั่งแข็งไว้ให้เราด้วยนะคะไว้ให้คำนวณวันถัดไปนะคะก็จะเหลืออยู่ เก้าหมื่น พี วี นั่นเอง อ่านะคะก็จะแตกตัวขยายลงไปอีกนะคะ อ่านะคะขยายตัวลงไปแบบนี้เลยนะคะคะแนนก็จะส่งมาถึงเรานะคะ สองหมื่น พี วี ซ้าย สองหมื่น พี วี ขวานะคะเรารับไปด้วยเลยนะคะ หนึ่งหมื่นหกพัน นะคะเนี่ยนะคะ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท อ่ะเรามาดูนะคะชั้นที่สี่นะคะ ก็รับไปด้วยเลยนะคะ สามหมื่นสองพัน นะคะ ชั้นที่ห้านะคะ หกหมื่นสี่พัน นะคะบริษัทจ่ายให้สูงสุดนะคะของเราเนี่ยผ่านสคบเรียบร้อยแล้วนะคะสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคนะคะจ่ายให้สูงสุดที่ สี่หมื่น บาทต่อวันนะคะบริษัทจะคำนวณนะคะฝั่งอ่อนนะคะถ้าเกิดฝั่งอ่อนเนี่ยคูณไปเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะก็จะเท่ากับรายได้ที่เราจะได้นั่นเองสรุปแผนรายได้ข้อนี้นะคะเราเริ่มต้นกับคนสองคนให้ได้ไม่ว่าใครก็ตามที่เกิดขึ้นซ้ายขวาจับคู่ได้เมื่อไหร่จ่ายให้เราทันทีนะคะจ่ายให้ไม่ว่าจะเป็นชั้นที่ร้อยชั้นที่ล้านชั้นที่พันล้านก็ตามแต่ให้รู้ไว้ว่าจ่ายให้สูงสุดที่ สี่หมื่น บาทต่อวันเท่านั้นนะคะอันนี้เขาเรียกว่าพลังเลเวอเรจนะคะเราช่วยเหลือกันเป็นทีมนะคะแต่เราได้ด้วยกันนั่นเองนะคะพูดง่ายๆว่าเรามีผลประโยชน์ร่วมกันนะคะแผนรายได้ข้อนี้นะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะ อ่ะแล้วเรามาดูนะคะผลประโยชน์นะคะช่องทางที่สองนะคะซื้อซ้ำทำกำไรหยุดทำแล้วมีรายได้เป็น passive income นะคะทีนี้ก็เชื่อมั่นว่าทุกคนเนี่ยนะคะอยากจะมี passive income แน่นอนนะคะสามารถหยุดทำแล้วมีรายได้จำสองคนนะคะที่เริ่มต้นนะคะตั้งแต่แผนข้อที่หนึ่งได้ไหมคะบริษัทจะจ่ายปันผลให้เราเนี่ยนะคะหัวละยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ หนึ่งร้อยบาทแล้วจ่ายยังไงนะคะสมมุติว่าของเราเนี่ยนะคะมีองค์กรเนี่ยแตกตัวเนี่ยนะคะไปประมาณ หนึ่งพัน คนแล้วกันบริษัทจะกำหนดให้เราบริโภคสินค้าขั้นต่ำต่อหนึ่งเดือนสองร้อย พี วี ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เพื่อรับรายได้ทุกช่องทาง ถ้าเราไม่บริโภคเราไม่มีสิทธิ์รับรายได้ อ่านะคะ ทีมงานเข้ามาก็ต้องบริโภคเหมือนกันนะคะ สองร้อย พี วี นะคะ สองร้อย พี วี ชน สองร้อย พี วี บริษัทนะคะ แบ่งปันผลกลับมาให้เราด้วยนะคะ ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทคูณ หนึ่งพัน คนก็ประมาณ สองหมื่น บาทนะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ย สองหมื่น บาทไม่พอใช้ งั้นซื้อเพิ่มนะคะ อยู่ที่ หกร้อย พี วี สามพัน บาทนะคะ ทีมงานซื้อเท่าเดิมไม่เป็นไร หกร้อย พี วี ชน สองร้อย พี วี เรารับไปทันที สี่สิบ บาท สี่สิบ บาทคูณ หนึ่งพัน ก็ประมาณ สี่หมื่น บาท เราคิดว่า สองคนที่เห็นเรารับ สี่หมื่น บาท เขาจะหยุดเพียงแค่นั้นไหมคะ ไม่หยุดแน่นอน ก็ต้องบริโภคเหมือนกัน แต่เราได้ด้วย หกสิบ บาท หกสิบ บาทคูณ หนึ่งพัน คน ก็จะประมาณ หกหมื่น บาท นะคะ สรุปแผนรายได้ข้อนี้เราก็จะได้ประมาณ สี่หมื่น ถึง หกหมื่น บาท เริ่มพอใช้กันหรือยังคะ แต่ถ้ายังไม่พอใช้ งั้นซื้อที่เราแล้วกันนะคะ เปลี่ยนแค่ตัวเรานะคะ เปลี่ยนที่ซื้อแค่นั้นเองนะคะ ก็ซื้อเพิ่มที่ หนึ่งพัน พี วี นะคะ ประมาณ ห้าพัน บาทนะคะ ก็ หนึ่งพัน พี วี ชน สองร้อย พี วี รับไป สี่สิบ บาท หนึ่งพัน พี วี ชน หกร้อย พี วี รับไปเลยสี่ เอ้ย รับไปเลย หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งพัน ก็ประมาณ หนึ่งแสน บาท ทีมงานเห็นเราได้ เขาก็ต้องบริโภคเหมือนกัน วินวินนะคะ เขาได้ด้วย เราได้ด้วยนะคะ ก็จะรับไปทันที สี่หมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท แผนรายได้ข้อนี้นะคะ จ่ายให้นะคะ เอ่อ ศุกร์ที่สองของเดือน นะคะ ศุกร์ที่สองของเดือนที่สำคัญนะคะ โตข้างเดียวก็มีรายได้ บริษัทนะคะ จะนะคะ คำนวณให้เนี่ยนะคะ ถ้าโตนะคะ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะประมาณ สองร้อยละ สองล้านคน ถ้าเราบริโภคที่ ห้าร้อย พี วี เราจะได้หัวละ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คูณ สองล้านคน ก็จะประมาณ สองร้อย ล้าน อันนี้โตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราโตสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ล่ะ เราก็จะได้ประมาณนะคะ สองล้าน ต้องบอกเลยว่าแผนรายได้ข้อนี้ยิ่งอยู่นานองค์กรเยอะรายได้เรายิ่งเยอะมหาศาล และที่สำคัญโตข้างเดียวก็มีรายได้ โตข้างเดียวก็จะประมาณร้อย เอ่อ หนึ่งล้านคน อ่านะคะ หนึ่งล้านคน แล้วถ้าเกิดหลายๆคนอาจจะมีคำถามว่า แล้วถ้าเกิดสมัครเข้ามา แล้วถ้าเกิดคนที่สอง คนที่สามไม่บริโภคล่ะนะคะ แล้วเราเนี่ยจะมีรายได้ไหมนะคะ ต้องบอกเลยว่าบริษัทจ่ายให้ ยี่สิบ ชั้นแบบ roll up roll up ยังไงนะคะ ถ้าเกิดชั้นที่สองที่สามไม่ซื้อบริษัทจะดันชั้น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ขึ้นไปให้เต็มผังเลย เพราะฉะนั้นนะคะ เปลี่ยนแค่ตัวเรานะคะ ดูแลแค่ตัวเองนี่แหละนะคะ คนอื่นไม่เป็นไรนะคะ บริษัทเขาจะจัดการให้เราเอง อ่ะเรามาดูนะคะแผนรายได้ All Sale แนะนำอันนี้ก็คือนะคะแนะนำตรงต่อหนึ่งเดือนนะคะรับส่วนแบ่งยอดขายทั่วโลกไปเลยแล้วได้ยังไงเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้บริษัทเขาไม่ได้มองเราเป็นตัวเล็กตัวน้อยนะอันนี้เขาแบ่งนะคะกำไรจากยอดขายทั่วโลกมาให้เราเลยนะคะ อ่ะถ้าเราวันนี้สมัครเป็นไซส์ เอส พี มานะคะแนะนำตรงซ้ายสองคนขวาสองคนไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนก็ตามรับรายได้จากยอดขายทั่วโลกไปเลย สองเปอร์เซ็นต์ แบ่งให้เท่าๆกันสำหรับคนที่ทำคุณสมบัติได้แบบนี้ สมมุติว่ามีร้อยล้านนะคะก็แบ่งไปเลยสองล้านแล้วถ้าเกิดวันนี้เราตัดสินใจเป็นไซส์ L ล่ะนะคะแนะนำตรงต่อหนึ่งเดือนนะคะซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนรับส่วนแบ่งไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้ามีร้อยล้านก็แบ่งไปห้าล้านหลายๆคนอาจจะมองว่าทำไมไซส์ S นะคะดูแลสี่คนเนี่ยดูแลเยอะจังแต่ได้น้อยทำทำไมไซส์ L ดูแลน้อยแต่ได้เยอะนะคะก็วันนี้ให้เราเลือกเลยว่าเราจะดูแลเยอะนะคะแล้วได้น้อยหรือดูแลน้อยแล้วได้เยอะนะคะวันนี้ก็ให้เลือกความคุ้มค่าแล้วกัน อ่ะแล้วเรามาดูนะคะตัวนี้ก็จะเป็น All Sale นะคะลุ้นหวยนะคะแบ่งมาสองรอบนะคะหวยของเราเนี่ยก็จะมีรอบวันที่หนึ่งกับรอบวันที่หกใช่ไหมคะแบ่งมานะรอบละ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจ่ายยังไงนะคะก็เลขรหัสสมาชิกของเราเนี่ยนะคะสามตัวท้ายสามตัวท้ายเนี่ยถ้าตรงกับรางวัลที่หนึ่งนะคะรับไปเลยนะคะงวดละไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทถ้าสมมุติว่ามีคนถูกนะคะสองคนก็หารไปเลยหารสองถูกสามคนก็หารไปเลยสามคนนะคะอันนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆเลยนะคะไม่ต้องเก่งนะคะไม่ต้องใช้ความสามารถเลยนะคะ อ่ะแล้วเรามาดูนะคะ All Sale สุ่มแจกนะคะบริษัทนะคะก็จะแบ่งจากยอดขายการซื้อซ้ำออกมา สามเปอร์เซ็นต์ นะคะมียอดซื้อซ้ำเข้าบริษัทนะคะบริษัทก็จะแบ่งออกมาเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ ตั้งมาเป็นนะคะสมมติว่าตั้งมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตั้งมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะแบ่งออกมาแบบนี้เลยบริโภคสินค้าที่นะคะสองร้อย พี วี ประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทเนี่ยก็จะแบ่งออกมาให้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามพัน นะคะ สามพัน บาทเนี่ยก็ประมาณหกร้อย พี วี ก็จะแบ่งออกมาให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าพัน บาทนะคะอยู่ที่ หนึ่งพัน พี วี ก็จะแบ่งมาให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแบ่งมายังไงนะคะสมมุติว่ามีหนึ่ง เอ่อหนึ่งล้านบาทก็แบ่งมาให้แบบนี้เลยนะคะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หกแสนห้า นะคะ สอง เอ่อ สองแสน นะคะ หนึ่งแสนห้า เอ่อ แสนห้า นะคะแล้วทำไมนะคะคนที่บริโภคน้อยทำไมถึงแบ่งให้เยอะจังเลยนะคะก็ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหารของเรานะคะว่าคนใหม่ที่เพิ่งสมัครเข้ามาเนี่ยรายได้ยังไม่ได้เยอะนะคะก็เลยแบ่งส่วนแบ่งตรงนี้นะคะเพื่อให้ไปทำการตลาดด้วยนะคะตรงนี้ต้องบอกเลยว่าวิสัยทัศน์ของผู้บริหารของเราเนี่ยนะคะสุดยอดมากๆเลย อ่ะแล้วเรายังมีนะคะตำแหน่งเกียรติยศให้อีกตอนนี้บริษัทก็เปิดรับหุ้นส่วน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั่วโลกนะคะก็คือตำแหน่ง star เข้ามานะคะทำคุณสมบัติต้องเป็นไซส์ L เท่านั้นภายในสามสิบวันเนี่ยนะคะสามสิบเอ็ดวันเนี่ยนะคะมีรายได้เข้ากระเป๋า แปดพัน บาทรับไปเลยนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั่วโลกนะคะแบ่งเป็นไตรมาสสามเดือนจ่ายทีสามเดือนจ่ายทีนะคะให้สำหรับคนที่เป็นตำแหน่ง star พูดง่ายๆว่ามีเงินเดือนกินทุกไตรมาสนั่นเองอ่ะแล้วเรามาดูนะคะคะแนนก็จะสะสมสะสมลงมานะคะจนถึงตำแหน่งนะคะ Millionaire นะคะมีมนุษย์เงินแสนซ้ายหนึ่งมนุษย์เงินแสนที่เราแนะนำตรงเนี่ยนะคะเป็นเจนของเราเนี่ยซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนเนี่ยนะคะรับทันทีนะคะกินเงินเดือนทุกเดือนไปเลยนะคะตั้งแต่มนุษย์เงินล้านไปเลยนะคะตอนนี้บริษัทของเราเนี่ยเปิดตัวมาสองปีกว่านะคะสร้างมนุษย์สี่สิบแปดเออสี่สิบสามล้านไปเรียบร้อยแล้วนะต้องบอกเลยว่าอินดีมเนี่ยจ่ายง่ายจ่ายเยอะจริงๆแล้วเรายังมีนะคะโปรโมชั่นท่องเที่ยวนะคะปกติเนี่ยการไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเราจะไปเที่ยวเนี่ย สองถึงสาม ครั้งนะคะแต่ตอนนี้เรามาเจอโควิดนะคะเที่ยวในประเทศไทยก่อนละกันนะต้องบอกเลยว่าเที่ยวกับอินดีมเนี่ยเที่ยวฟรีนะคะสนุกมากๆเลยนะคะก็ฟรีนะคะแค่พาตัวเองเนี่ยไปให้ถึงสนามบินให้ได้แค่นั้นเอง ก็วันนี้นะคะต้องบอกไว้เลยนะคะว่าความสำเร็จของคุณและครอบครัวเป็นจริงได้นะคะอินดีมคือคำตอบนะคะวันนี้ก็ขอจบนะคะแผนรายได้เพียงเท่านี้นะคะก็สวัสดีพวกเราทุกคนนะคะ